ตั้งแต่เด็กๆวันอาทิตย์คุณแม่ก็พามาวัดมานั่งสมาธินะนิ่งนิ่งใสใสเราไม่ใสเราไม่นิ่งเราไม่อะไรเราลืมตาอย่างเดียวเลยก็ดูนู่นดูนี่เราก็รู้สึกว่าไม่อยากไปอยากไปเที่ยวอยากอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย มาวัดกับคุณแม่ตั้งแต่สมัยที่เจดีย์ยังไม่เสร็จทุกวันอาทิตย์ฉันจะต้องไปวัดก็ไปนั่งเขาหลับตากันเราก็ลืมตาแล้วก็ไม่ได้อินไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่เข้ามหาลัยปุ๊บเนี่ยมันยิ่งมีสังคมเยอะขึ้นแต่ก็ยังต้องไปวัดอยู่วันอาทิตย์หรือแม้กระทั่งช่วงปิดเทอมคุณแม่เนี่ยมีอยู่ทีนึงให้ไปอบรมธรรมทายาทหนึ่งเดือนในใจคิดตลอดไม่อยากไปไม่อยากไปแต่ก็เก็บกระเป๋าพอถึงวัดใจมันไม่ได้ใจมันแบบเราไม่ไปอ่ะเราก็เลยบอกกับแม่เลยว่าไม่ไปสุดท้ายก็เลยล้มเลิกกลับบ้านไม่ได้ไป จบที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะบริหารได้ไปทำงานทั่วไปข้างนอกสักระยะหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่คุณแม่มีธุรกิจที่เพื่อนแนะนำให้ทำเป็นโรงเรียนพนักงานผู้ช่วยการพยาบาลไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลแต่เป็นเจ้าหน้าที่ที่มาประสานงานดูแลเราติดต่อกับเราให้ความช่วยเหลือให้การบริการกับเราในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะคือการผลิตกลุ่มคนเหล่านี้ซึ่งคุณแม่ส่งต่อให้เรามาทำธุรกิจให้ concept คืออบรมคนแต่ไม่ได้ให้โน้ตฮาวเราจะทำยังไงกับธุรกิจนี้ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนสิ่งที่แม่ให้มามันก็เป็นโจทย์หนักสำหรับเราเก็บความเครียดอันนั้นเอาไว้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันต้องแบกภาระแต่วันอาทิตย์ก็ยังไปวัดไปถึงวัดก็ยังเหมือนเดิมหลับบ้างลืมตาบ้างนิ่งบ้างนึกไม่ออกจนวันหนึ่งเนี่ยเราเห็นกลุ่มอาสาสมัครต้อนรับระดับโลกทำไมเขาแต่งตัวดีซึ่งจริงๆที่ผ่านมาเราก็เห็นมาตลอดนะคะแต่ไม่ได้เอามาพิจารณาทำไมเรียบร้อยกิริยามารยาทวาจาความประพฤติทุกอย่างคนวัดเดินทางเข้ามาน้องเขาวิ่งเข้าหามีอะไรให้ช่วยไหมคะมีอะไรให้ช่วยไหมครับมันอยู่ใกล้ตัวเรามากอยู่กับเรามาตลอดทำไมเราไม่เคยเห็นทำไมเราไม่เคยรู้สึกว่านี่แหละโน้ตฮาวสำคัญมันคือการสร้างคนหลังจากวันนั้นเราก็เลยเรียนรู้ว่าหลวงพ่อท่านสอนอะไรเราเราเก็บหมดเลยเรารู้สึกว่ามันต้องเอามาใช้กับธุรกิจถ้าเราสร้างคนเนี่ยเชื่อเลยว่าต้นแบบดียังไงเนี่ยมันต้องดีแน่นอน ก็เริ่มเปลี่ยน mindset มันต้องเริ่มจากตัวเองก่อนทุกวันอาทิตย์ที่นี้ตั้งใจมาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเริ่มที่จะมีความสุขกับการนั่งสมาธิมากขึ้นมีความสุขในการที่เราได้มาวัดหลังจากนั้นก็เริ่มจากบุคลากรในโรงเรียนก็คือในองค์กรของเราเพราะเราเชื่อว่าถ้าไม่ได้เดินไปในทางเดียวกันน่ะมันก็จะยากฝึกมารยาทฝึกยิ้มฝึกไหว้ทุกเช้าก่อนที่อาจารย์พยาบาลจะเข้าสอนในรายวิชาต่างๆนอกเหนือจากนั้นคือการสอนฝึกสมาธิบางช่วงนี้จะมีจัดนั่งสมาธิในช่วงที่เขาว่างทำใจนิ่งๆทำใจใสๆเอาไว้ก่อนทุกเช้าทุกวันน้องๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าเจอสถานการณ์อะไรสิ่งแรกเลยนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนแล้ววางแผนว่าเราจะทำอะไรต่อเราก็จะสอน concept กับครูไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่เราจะต้องสอนลูกศิษย์เคารพอดทนมีวินัยและต้องมีคุณธรรมความรู้ต้องคู่คุณธรรมเสมอเก่งและดีมีความสุขมันถึงจะไปด้วยกันได้ ต้องบอกว่าโรงเรียนเนี่ยสอนแต่ hard skill ปริญญาบัตรวิชาการเนี่ยมันได้เหมือนกันหมด แต่สิ่งที่เราจะสอนก็คือ soft skill เราได้มาจากในวัดเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราเอามาสอน ซึ่งวันนี้ soft skill มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เสริมสร้างให้เขามีนิสัย เรื่องของความมีระเบียบ ความมีวินัย ความรับผิดชอบตรงต่อเวลา หรือแม้กระทั่งการมีคุณธรรม ความกตัญญูสำคัญที่สุด เราจะสอนใส่เสมอค่ะว่าให้รักคนข้างหลัง รักคนที่บ้าน เมื่อเขารักตรงนี้เขาจะมีแรงผลักดันให้เขาต่อสู้ในชีวิต แล้วก็มันทำงานได้ อย่างที่เขาบอกว่า ยี่สิบเอ็ด วันทำซ้ำเนี่ยมันจะเกิดเป็นนิสัย หลักสูตรของเรา หก เดือน สาม เดือนทฤษฎี สาม เดือนปฏิบัติ คือเกิน ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งเราฝึกทุกวันนะคะ ตอนที่อยู่โรงเรียน มันไม่ได้เอาไปใช้แค่ในโรงพยาบาล หรือว่าการทำงาน เขาสามารถประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน กับเพื่อนร่วมงาน กับคนรอบข้าง กับคนที่บ้าน แล้วก็ส่งถึงสังคมรอบข้างให้มันมากขึ้น แล้วมันก็จะต่อต่อไปเป็นเหมือนกับโดมิโนที่ต่อกันไปเรื่อยๆนั่นเองตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่ผ่านมาที่เราเอาคำสอนของหลวงพ่อมาสอนเป็นวิชาชีวิตให้กับเขาเพื่อให้เขาเป็นมืออาชีพเนี่ยก็ผลิตบุคลากรไปแล้วเกือบเกือบ ห้าพัน คน หรือแม้กระทั่งช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา พอหลังจากโควิดเนี่ยเรารู้เลยว่าหลายโรงเรียนปิดตัวไป แต่สำหรับเราเนี่ยยังยืนหยัดเพราะเราอยู่คู่กับคุณธรรมที่เรามีเอาไว้ ซึ่งทำให้กระแสตอบรับไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรือโรงพยาบาล มันสวนกระแสมันได้กลับมา สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากคุณธรรม เกิดจากที่วัดสอนเราเกิดจากคำสอนของหลวงพ่อที่ทำให้เราเนี่ยมาถูกทาง เราเดินทางมาทางนี้เรารู้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่เรามั่นใจแล้วธรรมะของหลวงพ่อไม่เคยเก่า สิบห้า ปีตั้งแต่วันแรกที่เราใช้จนถึงวันนี้ยังยืนหยัดคำสอนเดิม แล้วมันใช้ได้ตลอดเวลาโซเชียลมันอาจจะเปลี่ยนไป ไวรัลอะไร มีอะไรมา ดราม่าอะไรมา มันเปลี่ยนแปลงเสมอ แต่คำสอนหลวงพ่อไม่เคยเก่า แล้วเราก็จะยังเอาไปใช้เพื่อผลิตบุคลากรให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไปนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงสุดนะคะ ที่ทำให้วันนี้เนี่ยเรามีครูดี มีต้นแบบที่ดีที่เราสามารถไปส่งต่อให้กับสังคมได้